รหัสดาว 78 สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับครับได้โปรดกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับหลายๆท่านตอนนี้นะครับกำลังเล็งเรื่องใหญ่อยู่นะครับกำลังเล็งเรื่องใหญ่อยู่จริงอยู่ครับดาวอาจจะเพิ่งขยับเดินมาได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับดาวเพิ่งเดินมาช่วง22 พฤศจิกายนนะครับดาวประจำตัวของท่านนะครับดาวเสาร์นะครับแต่ทีนี้หลายๆท่านก็จะรู้สึกว่าเอ้ยตกลงดาวมันเดินแล้วจริงๆเหรอเนี่ยทำไมเรื่องราวอะไรต่างๆมันไปช้าจังเลยนะครับบางเรื่องก็ดูยากซะเหลือเกินชาวลัคนาราศีมังกรนะครับเวลาทำอะไรเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าเราจะมารอจนเขาเรียกว่า เงื่อนไขมันพร้อมเงื่อนไขมันดีนะฮะทุกอย่างเนี่ยทำแล้วไม่ติดขัดเนี่ยอันนี้ไม่ใช่พวกเราเลยครับพวกเราเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่ามีโอกาสเข้ามาเนี่ยนะฮะชนิดที่เรียกได้ว่าตัวเราก็ไม่พร้อมนะครับตัวเราก็ไม่พร้อมแต่เราเห็นช่องเห็นทางเราคิดว่ามีความเป็นไปได้เราทำได้นะครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วเราก็จะต้องค่อยๆลงมือทำนะครับอุปมาดังจะต้มน้ำเนี่ยนะครับนะฮะบางทีแหมทำไมเราต้องมีกาน้ำนะมีกระทะมีหม้อก็ต้มได้เหมือนกันนะครับขอให้มันมีแหล่งเชื้อเพลิงเถอะครับนะฮะยังไงเสียเราก็จะได้น้ำร้อนมาลวกหมูลวกไก่แน่นอนนะครับดังนั้นความสำเร็จเนี่ยนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเรียกได้ว่าหยิบจับอะไรเนี่ยนะฮะเท่าที่มีนะเท่าที่มีนะครับเท่าที่หาได้นะครับตอนนี้หลายๆท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะตกลงฉันกำลังทำเรื่องเกินตัวอยู่หรือเปล่าโอ้โห พฤหัสอยู่พันธุนะครับต้องเล็งเรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องใหญ่ๆเนี่ยเรื่องบ้านเรื่องรถกันเลยทีเดียวนะครับเรื่องทรัพย์ก้อนใหญ่ทรัพย์ก้อนโตถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสสิครับแหมพฤหัสจรมาเป็นราชาโชคตั้งทีตอนนี้อาจจะยังไม่ขยับเดินหน้าหลัง9 มกราแล้วขยับเดินหน้าแน่นอนนะครับทีนี้เนี่ยนะฮะพอขยับเดินแล้วเนี่ยตอนที่กำลังจะมุ่งหน้าไปเนี่ยนะครับก็เลยได้ว่ามีดาวย่อยๆนะฮะมาอยู่ นะฮะในตำแหน่งต่างๆที่จะช่วยส่งเสริมนะฮะอังคารมาเป็นมหาอุดทับลัคนานะครับดังนั้นเนี่ยความเป็นพันธุทับลัคนาเนี่ยผลักดันทุกอย่างนะครับให้ตัวท่านเนี่ยก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จก้าวเข้าไปหยิบสิ่งที่เรียกว่ายากมากนะครับโอ้โหการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าไงทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับหลายๆเรื่องนะครับผ่านการคิดผ่านการวางแผนต่างๆมากมายนะครับดังนั้นเนี่ย โอกาสที่จะได้เนี่ยนะฮะมันต้องใช้ความคิดความอ่านใช้เงื่อนไขต่างๆมากตอนนี้คนช่วยมีนะครับราหูดาวการเงินเข้าไปอยู่ในภพสาชะอยู่ดังนั้นเนี่ย เรียกได้ว่าความพลิกแพลงในเรื่องของการเงินที่จะได้มานะครับ โดยที่มีตัวช่วยมีคนช่วยมีมิตรสหายมีผู้สนับสนุนช่วยนะฮะคนที่เราเคยเรียกได้ว่าโอ้ยมีบุญมีคุณต่อกันเนี่ยนะฮะเคยเกื้ออุดหนุนเกื้อกูลกันมาในอดีตชาติเนี่ยนะบางคนไม่รู้จักกันเลยนะมารู้จักกันตอนนี้แหละโอ้แต่ดัน สุดๆนะฮะดังนั้นเนี่ยจังหวะตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรหลายหลายอย่างที่ตัวท่านเองเนี่ยก็คาดไม่ถึงนะครับก็คาดไม่ถึงจริงๆเพราะว่าในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะครับก็จะทำให้ดาวเนี่ยนะฮะ มันเกิดความเป็นองค์เกณฑ์กันเยอะนะครับดาวศุกร์นะฮะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพการงานนะครับเข้ามาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะครับที่ภพพันธุนะครับมีดาวอาทิตย์เข้ามาร่วมด้วยนะครับเกิดนะครับคู่มิตรคู่สมพลนะครับเรียกได้ว่าอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมเด่นดังนะครับดังนั้นเนี่ย ทำอะไรอยู่ตอนนี้อย่าเพิ่งถอดใจเพราะว่าหลายๆท่านก็อาจจะคิดว่าคงจะไม่ได้แล้วมั้งเงื่อนไขก็ไม่พอตัวเรานี้ก็มีเพียงเท่านี้จะทำกิจการใหญ่ได้ สำเร็จได้อย่างไรอย่าเพิ่งถอดใจ อย่าประเมินตัวเองต่ำเกินไปนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะทำอะไรสำเร็จไม่ง่ายแต่เวลาสำเร็จแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยครับ ยิ่งใหญ่แล้วโอกาสที่ท่านทำแล้วเนี่ยนะฮะจะทำให้ชีวิตเกิดความเปลี่ยนแปลงเนี่ยในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยมีมากทีเดียวนะครับเพราะว่ามันจะเป็นจังหวะที่เรียกว่าดาว ประจำตัวก็อยู่ในภพที่ดีนะครับแล้วพฤหัสเองเนี่ยก็จะขยับเดินหน้านะครับความเป็นราชาโชคหนุนเสริมนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องอะไรก็ตามนะครับหากดาวใหญ่อยู่ในตำแหน่งที่ดีหากดาวใหญ่ส่งกำลังอยู่ถึงกันชีวิตย่อมต้องเปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้นอย่าคิดว่า อะไรเดิมๆจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับแต่ ทั้งนั้นทั้งนี้ ไม่ว่าท่านจะหาอะไรได้ ไม่ว่าท่านจะมีอะไรอยู่ในมือตอนนี้ทำไปใช้ไปใช้ทรัพยากรใช้ความสามารถใช้ความคิดอ่านของตัวท่านให้เต็มที่แล้วความเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะครับจะเกิดขึ้นนะครับมันมาแรงจริงๆและมันมีโอกาสที่จะทำให้ท่านเนี่ยมารวยได้ด้วยนะครับมีโอกาสพลิกฟื้นมีโอกาสเปลี่ยนแปลงดิ้นรนมานานนะครับคราวนี้จะมีโอกาสไปอยู่ในที่สบายๆบ้างนะครับ <laughs> ความสบายอกสบายใจจะบังเกิดแก่ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านเลยนะครับ